สวัสดีครับ วันนี้พามาชมป่านะครับ ก็ตรงนี้เป็นพื้นที่ว่างนะครับ ไม่ได้ทำนานะครับ เป็นของเพื่อนที่เขาไม่ได้ทำนานะครับตรงนี้ ก็มีต้นไม้นะครับ มีเห็ดเกิดขึ้นนะฮะตรงนี้ เลยไปเจอกับต้นมะม่วงป่าต้นนี้ครับผม มะม่วงป่า ต้นใหญ่อายุน่าจะหลายสิบปีแล้วกันนะครับผม ก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝากก็เลยเจอกับต้นเล็กๆของเขานะครับนี่เป็นต้นเล็กๆที่หล่นลงแล้วก็เกิดขึ้นนะฮะเต็มเลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีการไถไม่ได้มีการมาทำเกษตรนะครับ เขาก็สามารถเกิดงอกได้เต็มที่เลยครับเต็มเลยครับมะม่วงป่ามันก็จะมาจิ้มจิ้มชำใส่ถุงนะครับ มาจิ้มชำใส่ถุงได้เลยนะฮะนี่มะม่วง ก็เป็นต้นไม้ที่หายากนะฮะรู้สึกว่าจะน้อยลงนะครับมีน้อยมากแล้วมะม่วงป่า มะม่วงป่าเป็นลูกไม่ใหญ่มากครับต้นมะม่วงป่า ช่วงนี้เห็นต้นไม้เล็ก ๆ ไม่ได้ครับ ต้องขุด <laughs> ต้องเอาไปขุดไปปลูกนะครับอนุรักษ์ไว้ครับเหลือน้อยมาก ต้นไม้ป่า ต้นมะม่วงป่านะครับผม เพราะว่าไม่ได้มีการมาทำนานะครับ ไม่ได้มีการไถเมล็ดเขาก็สามารถงอกได้ตลอดเลยครับงอกได้เต็มที่เลย ก็โอเคครับ เอามาชมครับผม ป่าธรรมชาติครับ โอเคครับ สวัสดีครับ